เราต้องมีเหตุผลน่ะถ้าคุณแม่คุยแล้วเรารู้สึกว่าเหตุผลมันไม่ใช่เรารู้สึกว่าต้องถอยก่อนถอยไปตั้งหลักก่อนเนาะ
เออทำไม
บางทีเราคิดว่าตัวเองถูกคิดว่ามันใช่อะ
อืม
คิดว่าอาจจะใช่จริงๆก็ได้นะบางทีอะ
อื
อืมอืม
แล้วคุณแม่เขาไม่เก็ตอย่างงี้เนาะ
อๆๆๆ อืม
โอเค
เราอาจจะต้องเรียนรู้
time out แป๊บหนึ่งนะแม่อย่างเงี้ยนะเออ
อา
อาใช่เราอาจจะต้องอธิบายเรียนรู้ค่อยๆบอกเขาว่า เออมันมีผลดีผลร้ายเรา
อืม
อ
เข้าใจ
อืม
แต่ถ้าเราอยากพุ่งชนจริงๆอะเราก็ต้องบอกเหตุผลเขาว่าทำไม
ืม
เมื่อลูกไปเรียนหรือลูกตัดสินใจที่จะทำอะไรต่างๆแน่นอนว่าผู้ปกครองห่วงลูก คิดว่า ในความคิดของลูกก่อนดีกว่า ลูกคิดยังไงต่อความเป็นห่วงของพ่อแม่ในระดับไหนที่คิดว่าห่วงมากเกินไป ห่วง ควรจะ
แม่ห่วงหนูพอดีพอดีก็พอใช่ไหมเออ
พอดีพอดีแบบไหนหรือแม่ควรจะห่วงลูกมากกว่านี้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หนูน่าจะเป็นแม่ห่วงหนูมากหน่อย <laughs> เขาปล่อยเราตัดสินใจหมดเลยบางทีเราก็คุยว่าเออเราตัดสินใจถูกหรือเปล่านะ
<laughs> อ
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
า
ม
ก็แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดห่วงเกินไปมันก็ต้องมีอึดอัดกันบ้างเนาะเพราะว่าบางทีเราจะกดดันตัวเองอยู่แล้วแหละว่า
อา
เออเราทำดีหรือไม่ดีตัดสินใจแบบนี้จะถูกต้องไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆ
ก็ คิดว่ามันเป็นอะไรที่ต้องคุยกันนะทั้งสองคนน่ะถ้าเกิดว่าเราคิดว่า มันดีแล้วเราคิดว่าขอลองทำหน่อย
อืม
ถ้าเกิดว่าผลออกมาไม่ดีอะไม่เป็นไรเราจะ
อืมๆ
อืม
เรียนรู้แล้วรับมันให้ได้
อาๆ
แต่ในส่วนก็เข้าใจคุณแม่ว่า มันเราเป็นผู้หญิงด้วยเรายังเด็กด้วย
อาๆ อืม
อืม
มันต้องเผชิญอะไรบางทีเขาไม่อยากให้เราเจออย่างเงี้ย
เออ
อืม
เขาก็เป็นห่วง
นับถือหัวใจคุณพ่อคุณแม่น้องอิงนะ
จริงแม่ก็แข็งแรงนะเออหัวใจแข็งแรงแม่จิตใจแข็ง
ใช่เป็นผู้หญิงด้วยใช่
<laughs>
แรงมาก
แบบต้องให้น้องอิงไปอยู่ต่างประเทศ
เออใช
ตัว่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้มีญาติพี่น้องอยู่ที่นู่นไหมหรือว่า
ใช่ค่ะไม่มีไม่มี
อ๋อ
อืม
อาแล้วแบบไหนถึงบอกว่าคิดว่ามากเกินไป
เอาจริงๆยังไม่ค่อยมีเลยนะเท่าที่เจอมาเพราะว่าคุณแม่ปล่อยแล้วเขาก็ไว้ใจเราส่วนหนึ่งคือเรารู้เลยว่าเราโตขึ้นขนาดนี้ได้เพราะว่าความไว้ใจของแม่
อืม
อืมๆ
แล้วก็คุณพ่อด้วย
อืมอืมอืม
เรา เราสามารถมีปัญหาอะไรเราทักหาได้เลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เป็นไร
ใช่แต่เขาก็มีเวลาให้เราตลอดใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะมีเวลาบางทีรอเราโทรหาด้วยซ้ำเพราะว่า
ถึงแม้ว่าเขาจะยุ่งแต่เขาก็มีเออใช่ไหมเออ
เราอยู่ต่างประเทศมันก็จะแบบสนุกอะกำลังสนุก
เวลานี้ละลูกทำไมไม่โทรมาเอ๊ะทำไมอะไรเงี้ยเหรอ
โอ้ <laughs> เออประมาณนั้นก็จะมีบทว่าเออไม่โทรหาแม่
เออ
เออ
เลยนะอย่างงี้
เออเออเออ
เข้าใจเข้าใจ เออ
<laughs>
เคยเจอครับเคยเจอ <laughs> เคยเจอ
ทำไมลูกไม่กลับบ้าน3 ทุ่มแล้วยังไม่กลับบ้านอ๋อ
ใช่ๆผิดเวลาไปหน่อยนะ
เออ
ผิดเวลาไม่ได้นะคะ
เฮ้ยอันนี้แซวนะครับคุณแม่
โอ๊ย <laughs>
<laughs> อันนี้แซวนะครับจริงๆน้องอิงเป็นคนหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกทึ่ง
ใช่
ถ้าเป็นผมเนี่ยไปเรียนต่างประเทศไม่รู้ผมจะเป็นตัวอะไรนะไม่รู้นะครับ
ปล่อยไปแล้วนี่
<chuckles> ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วนี่
ดิวสบายใจ
เออลูกผู้ชาย
<chuckles> ดิวสบายใจ
ไปเที่ยวเองได้ด้วยอย่าง
ด้วย เออ
ใช่เนี่ยเห็นไหม
งี้ขึ้นรถไฟไปเที่ยวเลย
ใช่
ใช่คือ
ใช
แม่ไม่เห็นไงแม่ไม่ได้มีจานดาวเทียมส่องมาเหมือนในการ์ตูนหรืออะไรแบบเห็นทุกๆอย่างถูกไหม
่ อืม แล้วแม่ของลูกผู้ชายห่วงลูกชายไหมคะยังไงเกิด
ใช่ครับ
ลูกผู้ชายนี่ช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อวัยรุ่นเนาะ
ขึ้น ใช่ๆ
ครับ
ห่วงไหมคะห่วงเพราะเรื่องการคบเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อน
อืมๆผู้หญิง
สาวอา
อา
อา
และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องยาเสพติด
ยิ่งหน้าตาดีด้วยนะครับ
เอออะไรพวกเนี้ยค่ะ
<laughs>
แต่ว่าในเรื่องยาเสพติดเราก็ค่อนข้างแบบ มั่นใจค่ะว่าเออเราสอนเขาเราดูแลเขาเนี่ยเขาไม่มีที่จะไปใกล้มันแน่นอน
อืมๆๆ
แต่เรื่องผู้หญิงเราก็ห่วงห่วงแต่ว่าเราไม่สามารถปิดกั้น
อืม
ได้เนาะเด็กวัยรุ่นเนี้ยแต่เราให้คำแนะนำค่ะ
อืม อืม
ลูกคบคนนี้ลูกก็พยายามที่แบบว่าจะมาให้มาทำความรู้จักกับครอบครัวให้
อือๆๆ
อืมๆ
โอกาสแต่ว่าเราให้คำแนะนำนะ
ครับ
ให้คำแนะนำว่า เราคบกันแล้วขนาดไหนยังไง
อาๆ
ต้องระวังอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณเนี้ยพอเขาคบเสร็จคนนี้ไม่ใช่ก็เป็นประสบการณ์เขาละ
อื
ซึ่งตอนแรกเขาอาจจะรู้สึกแบบ
มๆๆ
คนอกหักใช่ไหมคะอกหักไม่
อึดอัด อาๆครับ
เขาอกหักเนี่ยเราก็ละเออมันเป็นอยู่ในสภาวะเนี้ยเราก็เคยเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเราให้คำแนะนำเอาแต่เดี๋ยวเขาก็จะมีประสบการณ์ตรงนั้นเองเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงของเด็กผู้ชายเนี่ยนะคะ
อืมๆ
อืม
แต่
มีอีกนิดหนึ่งก่อนไปคำตอบอีกนิดหนึ่ง ทำยังไงเขาลูกของเราเนี่ยครับเขาถึงกล้าที่จะพูดเรื่องเหล่าเนี้ยกับเราแบบจริงๆว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยกล้านะแม้แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่กล้าที่พูดทุกๆอย่างให้แม่ฟังหรือพ่อฟัง
คือ ยังไงเดียคือตอนแรกอะเขายังไม่เปิดเผย
อืมๆ
เราก็จะค่อยๆถามมีใครหรือยังอย่างงี้นะหรือว่าเราจะรู้มาจาก
แต่รู้นิดหนึ่ง อา อื
อา
คุณแม่
ม
เงี้ยค่ะ
ต้องมีสายแล้วค่ะ
อ
แม่มีสายนิดห
แม่ต้องมีสาย
า
นึ่ง
<laughs> อุ๊ยฟังไว้นะครับ <laughs> แม่มีสายอยู่แล้วนะครับไม่รู้สายไหนไม่รู้นะครับ <chuckles>
เราพอเขารู้ว่าเออเราทราบตรงเนี้ย
ครับ
ก็จะคุยให้ฟังว่าเป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่เด็กผู้ชายเนาะไม่พูดเยอะเราต้องถาม
อื
อืมๆ
เยอะๆ
มๆๆๆ
แล้วก็เขาก็จะบอกให้เราแล้วก็อาจจะพามาให้เรารู้จักอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นแสดงว่าลูกก็ต้องมีความไว้ใจแม่
ไว้ใจเนาะเออ
มากเหมือนกัน ลูกถึงกล้าที่จะพูดกับแม่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า แฟนลูกอะแม่ไม่ค่อยชอบเลยลูกเงี้ยแม่ทำยัง
<chuckles>
อา
ไงอะ
ก็
แม่ไม่ได้แบบลูกสะใภ้แม่นะอะไรเงี้ย
มีใช่ไหมครับ
มีอารมณ์นั้นค่ะมีอารมณ์นั้นแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะห้ามเขา
อืม
ครับ
ได้ใช่ไหมคะแต่เราก็จะแบบว่าให้คำแนะนำไปค่ะให้ข้อมูล
อืม
อืมๆๆ
ไปค่ะ
อืม
ว่าเออมันถ้ามันเป็นลักษณะเนี้ย gap มันจะเป็นยังไงมันอาจจะเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมๆ
เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเขาอาจจะไม่ฟังเรา
ครับ
อืม
เขาก็จะอาจจะดันทุรังนี้ไปจนสุดท้ายมาพอเขามีประสบการณ์แล้วเขาได้เรียนรู้กับ
อืม
สิ่งที่เราพูดไปมันใช่แฮะอย่างเงี้ย
ใช่
อื
ประมาณนั้นน่ะ
มันก็เหมือนเป้าหมายชีวิตเขาเนาะว่าถ้า
มๆๆ
ใช่
มัน
ก็ต้องลอง
ค่ะใช่
เอ๊ะ
ก่อน
มองแล้วมันดูเหมือนไม่ค่อยจะใช่นะลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อื
คล้ายๆกันให้เขาลองก่อน
มๆๆ
ใช่ให้เขาลองแล้วก็เราก็ให้คำแนะนำไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
อืม
มๆๆอ้อ
น้องอิงคิดว่าแม่คาดหวังอะไรจากเราไหม
หนูเหรอคะ
เรื่อง แฟนอะไรอย่างงี้มีไหม
อ๋อ อ่า
ต้องแต่งงานอายุเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ด้วยไหม
หนูว่าหนูคุยกับแม่เป็นแนวเมาท์มอยมากกว่าเออแล้ว
อือหือ
โอ๊ย
ก็จะ
เม้าท์มอยผู้คนนี้อย่างงี้เหรอโอ๊ยน่ากลัว
อ๋อ เมามอยผู้
<chuckles> ผมเป็นผู้ชายแล้วผมรู้สึกน่ากลัวจังเลย
ไม่คือ
มีไหมเนี่ย <chuckles>
เราเป็นบ้านผู้หญิงคือว่าหนูมีพี่
อือหือ
อ๋อ
สาวสองคนส่วนใหญ่ถ้าเรื่องแบบนี้เราก็จะคุยกับพี่สาวมากกว่าเพราะเรา
อา อ๋อ
อืม
ก็แบบด้วยวัยที่ใกล้เคียงมากกว่าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใกล้อืม
อืมอืม
แต่ สายของหนูก็คือพี่สาวเนี่ยแหละที่ไปรายงานคุณแม่
อา อาเพราะว่าเราก็คุยกับพี่สาว
แม่ก็จะอิง อิงมีใครไหมอ่ะไม่บอกแม่หรือเปล่า
อา อา
อ่าคุณแม่ไม่ค่อยคาดหวังกับหนูมั้งเพราะว่าหนูคาดหวังในตัวเองสูงอยู่แล้ว
อืมอืม อาแสดงว่าแม่
อ๋อ
เราสกรีนเองอยู่แล้ว
อย่างที่บอกแหละแม่เขาไว้ใจเนาะ
ใช่ใช่
เออ ไม่งั้นไม่ส่งไป
เออเพราะฉะนั้น
เรา
เขาก็รู้
ต่างประเทศแต่เด็ก
ก็เลยแบบมั่นใจในตัวเองขึ้นด้วยแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
แม่รู้จักอิงมากๆเลยเออ ใช
เพ่ราะฉะนั้นในความไว้ใจ
อืม
ก็เหมือนมี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความคาดหวังอยู่ในตัวอิงสูงเหมือนกัน่นะ
ใช
เขาถึงไว้ใจอิง
ใช่แต่เราไม่เคยทำให้ผิดหวังไง
เอ้ยมันต้องอย่างงี้เอาไปขอกินน้ำก่อน
เนี่ย เนี่ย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 
จริงๆนะบางทีถ้าเกิดลูกนะครับเข้าใจลูกเห็นและลูกรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรและลูกทำสำเร็จและเชื่อแน่นอนว่าพ่อแม่ก็คงไม่ได้ยุ่งอะไรกับลูกมากเพราะแม่ก็ไว้ใจถึงแม้ว่ามีความคาดหวังสูงอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม <laughs> ครับ มีอะไรเสริมไหมครับ
หนูว่าถ้
สำหรับพ่อแม่ที่คาดหวังหรือไม่คาดหวัง
าความคาดหวังลูกเองก็รู้อยู่แล้วว่าทำไมเขาถึงคาดหวังเนาะ
อาอะ
เออ
บางที
ฮะๆ
เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเหตุผลที่เขาคาดหวังมีอะไรเพราะว่าแต่ละบ้านก็จะมีเรื่องราวที่แตกกัน เราก็แบบ เราก็รับผิดชอบในส่วนของตัวเอง
ครับ
ทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีแล้ว
อืมๆ
ถ้าคุณแม่คาดหวัง
อืม
เราก็คาดหวังตัวเองเหมือนกัน
อืม
ทำให้มันออกมาดีแล้วประมาณนั้นล่ะค่ะ
อืม
มันจะออกมาเป็นยังไง
แม่คาดหวังมากกว่านี้ล่ะคะลูก
คาด
มากกว่านี้ <chuckles>
มากกว่านี้ล่ะคะลูก
หวังมากจนเราเครียดเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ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 
อา
ลูกไหวไหมหรือแบบแม่หนูไม่ไหวแล้ว
เออหนูว่ามันต้องมีการบอกกันตรงๆเนาะว่าทำไมถึงต้องมากดดันเราขนาดนี้
<laughs>
อาๆ
อืม
คุณแม่ลองมาทำเหมือนเราไหม
เอ้
เอ๊
ย
ย
มันต้องมีการพูดคุยอืมใช่
สายโหดนะเนี่ย <laughs> มีความกล้าสูง
บ้านนี้เขาเปิดโอกาสให้ลูกได้คิดด้วยเออ
ตรงๆอา ตรงๆ ใชๆถามน้องอิงต่อครับถ้าวันหนึ่งเราทำพลาด
ตรงไป่ตรงมา ค่ะ
จากความคาดหวังแม่เราจะทำยังไงเวลาเราจะบอกกับแม่พูดกับแม่แล้วเรา
ยาก
ยากใช่ไหม
อืม
หนูรู้สึกว่ายากเพราะว่า ด้วยตัวเองเป็นคนคาดหวังตัวเองสูงแล้ว
อืม
ถ้าเราล้มเหลวผิดหวังหนักเหมือนกันค่ะ
อือฮึ
แต่เราก็ต้องกล้าที่จะขอความช่วยเหลือต้องกล้าถามกล้าพูดไม่งั้นใครจะช่วยเราเนาะ
อือฮึๆ
ไปถามเพื่อนเพื่อนก็ไม่มีแรงสนับสนุนมากพอที่จะช่วยในด้านนี้เงี้ยค่ะ เราก็ อาจจะเกริ่นสักนิดนึงก่อนว่า เออเรามีปัญหาด้านนี้นะไปไม่ไหวจริงๆ
อย่างเชิงอย่างเชิง
อืม
อย่างเชิงเรื่องการเรียนการเงิน
อย่างงี้นิดหนึ่งเอ๊ะ
หรือเปล่า
อืม
อา <laughs> เออ
ซิเออ ถ้าสมมติว่าเคยคิดอยู่ว่าเออถ้าเราเรียนด้านนี้เราไม่ชอบจริงๆอ่ะ
ครับ
โหมันแพงมากเลยนะ
อืมอืม
ไปเรียนต่างประเทศเราทำไงดี
อืม
ก็คิดแผนไว้อยู่ว่า มันต้องมีแผนสำรองก่อน
อะฮะ
สำหรับหนูนะ
อือหืออือ
อะฮะ
ถ้าแผนมันล้มเหลวแล้ว
หือ
อา
ไม่ไปไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เป็นบุคคลวางแผนเก่ง
เออบางคนที่วางแผนอยู่แล้ว
เออใช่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 
เอ๊ย <laughs>
เราก็ ต้อง มีครอบครัวที่พร้อมจะ support เราจริงๆแหละค่ะเรื่อง
ครับ
อืมอืม
นี้ต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่บอกเราว่า เออเขาช่วยอยู่เขามีตรงนี้อยู่อย่างเงี้ย่ค่ะ
ใช
แล้วในระหว่างช่วงที่เรารู้สึก ผิดพลาดตรงเนี้ยเราต้องการอะไรจากผู้ปกครอง
ต้องพูดอะไรไหม
ลักษณะแบบไหน
ต้อง
ต้องการ
อย่างหนึ่งที่ไม่อยากฟังคือแม่เตือนแล้วนะหรือ
เอ้
อ
ว่า
ยคำนี้
า
เห็นไหมบอกแล้วแบบ
เจ็บ อืม
อืมอืม
นี้มันคือเราประเมินสถานการณ์ไว้อยู่แล้วว่า
อืม
อุ้ยต้องโดนคำนี้แน่เลยอ่ะ
อืมมันเหมือนโดน
แต่ เออใช่
เข้าไปอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ คือคิดว่าแค่กอด แล้วก็ตอนนั้นคงจะแบบ sad มากๆแค่ให้เขากอดแล้วก็เออแม่อยู่ตรงนี้นะแบบนี้เรา
อืมอืมอืม
อืม
ช่วยอะไร
อืมอืม
ก็โอเคอะแค่ว่าให้มามีพื้นที่พักใจ
อืม อา
ใช่
แล้วค่อยลุยต่อ
อา
เพราะจริงๆเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะผิดพลาดอะไรเงี้ยเออแล้วเราอุตส่าห์
ประมาณนี้
แต่อย่างว่าแหละ
จะบอกแล้วว่าเราพอบอกไปแล้วแบบกว่าเราจะพูดกับแม่นี่คือใช้เวลานานแล้วนะตัดสินใจนานแล้วนะแล้วพอบอกแม่แล้วแบบ
เออ ใช่ ใช่ ใช่
ก็บอกแล้วไง
เชื่อเอย
ไม่บอกเลย
ผมว่า
แล้ว
ทีหลังจะไม่
จะไม่มีครั้งที่
เราจะ
พูดเลยถูก
2 ครั้งที่
ไม่มีการบอก
ต้อง
3จะไม่
อีกเลย
จะไม่พูดอีก
กล้า
นะอืม
เลยเออ
อืมๆ
คุณแม่ล่ะคะ ถ้าลูกไม่บอกแม่ก็ไม่รู้เนาะแต่ถ้าลูกบอกแม่ก็
คือถ้าลูกเขากล้าบอกอะเราต้อง
อืม
support เขาก่อน
อืม
คือลูกไม่มีประสบการณ์อะเนาะแต่ว่าเราก็ใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ย
อืมๆ อืมๆ อืม
อันดับแรกคือเราต้องให้กำลังใจเขาก่อน
อาครับ
เออกำลังใจมาก่อน
ผิดถูกเราว่ากันทีหลัง
อ่าฮะ
แล้วมาหาทางแก้ไขกันยังไง
อืมๆๆ อืมๆครับ
ใช่ไหมคะพ่อแม่จะ support ยังไงอย่างเงี้ยค่ะคือ
อืม
อืม
เหมือนกับว่าให้เขามี safe zone ก่อนก็คือครอบครัวนี่แหละ
อืม
มาคุยกันก่อนถ้าคนในครอบครัวไม่เข้าใจแล้วใครจะเข้าใจ
อืมๆ อืมๆ อืมๆครับ
เพราะถ้าเขาเปิดอย่างนั้นเราก็ต้องแบบให้เขา พูดให้เต็มที่เลยแล้วหลังจากนั้น
อืม
สิ่งที่เราจะสอนสิ่งที่เราจะแนะนำสิ่งที่จะบอกนี่ไหมมันไม่ดีอย่างงี้มันจะตามมาทีหลัง
ใช
อื
่
แต่เราต้องแบบว่าให้เขารู้ว่าตอนเนี้ย
มๆๆ
safe zone อยู่ที่นี่
อืม
พูดก่อน
อืม
ระบายมาก่อนผิดหวังก็คือผิดหวังนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยให้คำแนะนำให้กำลังใจ
มาช่วยกันแก้ปัญหา
อืม
ช่วยกัน
มานั่งดูอะ
อืม
ค่ะ
ปัญหา
อืม
มาช่วยกันแก้
คือยังไงเรามาช่วยกันแก้
อืม
ใช่
อืมอืม
เออดีมาก
ประมาณเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าครอบครัวพี่ก็กลางเก่ากลางใหม่เนาะเพราะว่าเราถูกเลี้ยงมาแบบ
อืม ครอบครัวอีกแบบหนึ่งเนาะ <chuckles> อือฮึ
ครอบครัวในยุคแบบ เก่าๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มาเลี้ยงลูกอีกในยุคหนึ่งเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเราก็เอามาผสานกันอะ
อีกหนึ่งอืม อา
ประมาณเนี้ย
อืม
เอามา merge กัน
อา อ
ให้มัน
อืม
า
ไปได้แค่นั้น
อา อา
ใช่เพราะว่าเราก็รู้ว่าการถูกความคาดหวังกดดันเราอะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากทำให้ลูกรู้สึกอย่างนั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืมๆๆ
เป็นหัวข้อสุดท้ายที่เราจะคุยเลยไหม
ครับผมก็พยายามมองอยู่ครับ <chuckles> เวลาความคิดเห็นของลูกกับผู้ปกครอง ไม่ตรงกัน ในเรื่องสักเรื่องหนึ่งในชีวิตของลูก ผู้ปกครองกับลูก ปรับความคิดเห็นยังไงให้ตรงกัน บ้างครับ มีวิธีการไหน
ต้องจูนยังไง
ต้องจูนยังไง
มาคนละครึ่งหรือแม่ขอ80ลูก 20ลูก 30
อา อืมอืม อืม
70
อืม
มันเคยมีเหตุการณ์นี้ไหมเคยมี
อืม
อืม
ว่าเราไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
เราก็ เชื่อฟัง พ่อกับแม่บ้างนะ
อืม
เราแนะนำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เงี้ยค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเขาจะเอาไปปฏิบัติเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไปปฏิได้ทั้งหมดหรือเปล่าแต่ว่าเราให้คำแนะนำเขาไปก่อนเงี้ยค่ะว่าอย่างเช่นการคบเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเรารู้ว่าคนนี้เขาเป็นยังไงอะมีสายสืบอีกแล้ว
อืมๆ ครับ
อืม
เขาเป็นยังไงอย่างงั้นอย่างงี้
ยิ่งเรียนสายพยาบาลสายสืบยิ่งเยอะ
ถ้า อาๆสายสืบยิ่งเยอะ
<laughs> เพื่อนๆเนาะ
ค่ะเราก็ให้คำแนะนำเขาไปอย่างเงี้ยค่ะว่าแต่เราจะห้ามอะห้ามเด็ดขาดนะไม่ได้
อืม
เพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้เราไม่ได้อยู่ตัวติดกันตลอด24ชั่วโมงอะเขามีชีวิตในส่วนของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ให้คำแนะนำไปก่อนค่ะ ไม่ตรงใจเราก็ช่างคนที่เขาคบไม่ตรงใจเราก็ช่างแต่ว่าให้คำแนะนำไปก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาจะเรียนรู้เอง
อืมแล้วสำหรับลูกล่ะครับจะปรับ ยังไงให้เข้าใจคุณแม่คุณพ่อบ้าง
ถ้าสมมติว่าคุณแม่ไม่เข้าใจเราใช่
คิดว่าอืม
อืม
ไหม
อืมๆแล้วแม่พูดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วสำหรับความคิดของลูกอะควรจะทำยังไงเพื่อให้
อืม หนูว่าเราต้องมีเหตุผลน่ะถ้าคุณแม่คุยแล้วเรารู้สึกว่าเหตุผลมันไม่ใช่เรารู้สึกว่าต้องถอยก่อนถอยไปตั้งหลักก่อนเนาะ
เจอตรงกลาง
เออถอย
บางทีเราคิดว่าตัวเองถูกคิดว่ามันใช่อ่ะ
อืม
คิดว่าอาจจะใช่จริงๆก็ได้นะบางทีอ่ะ
อืม
อือๆๆๆ
แล้วคุณ
อืม
อืม
แม่เขาไม่เก็ตอย่างนี้เนาะ
อืม
โอเค
เราอาจจะต้องเรียน รู้
time out แป๊บหนึ่งนะแม่อย่างเงี้ยนะเออ
อา
อาใช่เราอาจจะต้องอธิบายเรียนรู้ค่อยๆบอกเขาว่า เออมันมีผลดีผลร้ายเรา
อืม
อ
เข้าใจ
อืม
แต่ถ้าเราอยากพุ่งชนจริงๆอะ
ืม
เราก็ต้องบอกเหตุผลเขาว่าทำไม
อืม
อืม
แล้วเราก็อาจจะต้องเข้าใจ ทำความเรียนรู้เข้าใจแม่ด้วยว่าทำไมเขาถึงคิดว่ามันไม่ดี
อา
เรา
อืม
อา
ต้อง study แม่เราต้องเรียนรู้ด้วยว่าเหตุผลเบื้องหลังมันคืออะไร
นัก
เออ
เออเห็นไหมเขา
วางแผนจริงๆ
ใช่ๆ
วิเคราะห์ไหม
<laughs>
เขาเป็นนักวิเคราะห์จริงๆตั้งแต่นั่งคุยกันตั้งนานแล้ว
เออเขานักวิเคราะห์นะ
เออ
รู้สึกว่าทุกอย่าง
วิเคราะห์และวางแผน
เออใช่
นั่นแหละประมาณนี้ค่ะ
อืม
เออดีครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เลยไม่เกินแผนเขาไง
อาจจะไม่ถูก อ่า
อา
แม่เชียวลอง
อา
ทำได้
ครับถามผู้ปกครองต่อครับถ้าเกิดสิ่งที่ลูกทำแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
มันไม่ได้แล้วอะมันไม่ใช่ มันไปไกลแล้ว ผู้ปกครองห้ามยังไงครับหรือว่าปล่อยหรือว่ายังไง
เหมือนจะดึงเขากลับมายังไงเนี่ยเหรอ
อาๆๆ
อื ม
ดึงกลับค่ะ ดึงกลับแล้วก็ต้องพูดให้เขาได้คิดอะค่ะ
ดึงหู
ให้เขาได้คิดว่า เออ ถ้าเกิดว่ายังดันทุรังไปเนี่ย
มีอารมณ์ไหมครับ
มันก็ต้องมีบ้างเออ
เอ๊ยเนาะมันต้องมีขู่สัก
ก็ต้องมีสักหน่อย
มันก็ต้องมีบ้างค่ะว่า
หน่อย
ถ้าเกิดว่า ยังดันทุรังไปเนี่ย เดี๋ยวผลเสียอะไรต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นมาตัวเองยอมรับได้ไหม
อืม
อืม
อืม เพราะว่าบางครั้งเราอะ
อืม
จะไม่ support ในส่วนนั้นนะที่คุณตัดสิน
อืม
อืมๆ
ใจยังดันทุรังไปอีก ทั้ง ๆที่เราอะให้คำแนะนำแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดลูกอยากทำอยากทำอยากทำอย่างงี้ครับ
ทำไปเลย
เออเอาเลย
ทำไปเลย เอ
<chuckles>
อืม
อเออเออ
แล้วรับ
อาจจะแบบ
แล้วมาดูผลอีกที
ผลเองนะใช่ไหมอ
เอออ
เออ
<chuckles>
า
ทำไปเลยดูแลตัวเองด้วย
าๆ
เอ
อ
ใช่
อ
า
ๆ ๆ
อา
ประมาณนั้นน่ะค่ะ
อา ครับลูกๆก็ฟังไว้นะครับ <laughs> จริงๆพ่อแม่ก็เป็นห่วง
<chuckles>
เนาะเป็นห่วงอยู่แหละที่พ่อแม่ปล่อยเพราะว่า
เป็นห่วงแหละ
ก็เออแล้วแต่เพราะว่า
ไม่จริงๆพ่อแม่เขามองเกมขาดเหมือนกันนะเออแต่ละเรื่องแต่ละอย่างจริงๆฟังเขาไว้นิดหนึ่งก็ยังดี
อะฮะ อือฮึ อาๆเผื่อใจไว้หน่อย
เออ เผื่อใจไว้นิดหนึ่งอืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังอยากจะทำอยู่พ่อแม่ก็โอเค
อืม
ทำเลยแต่ก็ อย่าลืมนะ <chuckles> สิ่งที่เราพูดไว้
ก็ต้องยอมรับนะ
ตั้งแต่แรก อา
สิ่งที่เกิดขึ้นนะอือฮึ
ใช่ครับ ใช่ๆโอเคครับก็คิดว่าเวลาน่าจะ ถึงจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะคุยกันผู้ปกครองอยากฝากอะไรกับลูกๆบ้างครับ ในเรื่องของเป้าหมายชีวิตหรืออะไรก็ได้
อยากฝากลูกๆก็คือว่า 1 เราต้องวางเป้าหมายชีวิตของตัวเอง
อืม
ว่า เป้าหมายของเราเราจะทำอะไร แผน 1 แผน 2 เหมือนตัวอย่างนี้เลย
อา ครับ
ค่ะ
<laughs>
แล้วหลังจากนั้นผู้ปกครอง พ่อแม่จะเป็นผู้ support
ครับ
แล้วก็ให้คำแนะนำค่ะ
ครับ
อืม
ว่าสิ่งที่เขาเลือกนั้นน่ะ เรามีความคิดเห็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมตรงนั้น อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือผู้ปกครองมีหน้าที่ support ให้กำลังใจ แล้วก็เหมือนเป็นครูแนะแนวตลอดชีวิตอะ
อา
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นน่ะค่ะ
ๆๆ
แต่เรามองนะว่า สิ่งที่เขาตัดสินใจ สิ่งที่เขาจะทำไปนะ เรามองเขาอยู่ มองห่างๆ
อืมๆมอง
อย่างห่วงๆ
ห่วงๆอา
ยา
ประมาณนั้นน่ะค่ะ
อา
ประมาณนั้น
แล้วมีอะไรฝากผู้ปกครอง ไหมครับ
ก็คืออยากให้ผู้ปกครองเนี่ย ทั้งที่เป็นในรุ่นเดียวกันยุค 90 และต้อง
<chuckles> ยุค 90
ผู้ปกครองยุค
ลูก
ต้องไปทางนี้ครับ <chuckles> ต้องไปทางนี้ครับ
90
แล้วลูกของเราเป็น
<chuckles>
Gen X Gen Y Gen Z แล้วเนี่ย
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องเปิดใจรับนะใน
อืมๆ
อืม
สิ่งที่เด็กสมัยใหม่เนี่ยเขามีความคิดยังไงไปไกลกว่าเราแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เราต้องแบบมาจูนเข้าหากันบ้างไม่ใช่ให้มันเกิดช่องว่างระหว่าง
ใช
อื่ม
พ่อแม่หรือระหว่างวัยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืมๆ
เราอย่าลืมที่จะอยู่ร่วมกันมาเจอกันมา meeting กันเงี้ยค่ะแล้วก็อย่าลืมที่จะโทรหากันถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราอยู่คนละจังหวัด
อืมๆ อืม
ก็วิดีโอคอลมา
อืม
คุยเรื่องอะไรก็ได้อยาก
อืม
อืม
คุยคุยมาเถอะอย่างน้อยได้เห็นว่าเออตอนนี้เขาเป็นยังไงเราก็
อืม อืม
อืม
สบายใจละ
อา
ไม่อยากให้ลืมกัน
อา
ไม่อยากให้ทิ้งว่าโอ้ตอนนี้ ยุ่งอยู่นะทำงานอยู่นะโน่นนี่นี่ค่ะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ก็ให้ติดต่อมาหากันเนี่ย
อื ม
พ่อแม่บางคนอาจจะแบบไม่กล้า
ครับ
เอ๊ะลูกนั้นนี่เปล่าเงี้ยค่ะแต่
อืม
อืม
เราก็ลูกบางทีก็อาจจะรอเอ๊ะ พ่อแม่ทักมาหรือเปล่าอะไรพวกนี้ค่ะ
<laughs>
ก็คืออย่าให้มันแบบห่างกันจนเกินไปไงใช้ไอ้ตัวเทคโนโลยีก็ให้เป็นประโยชน์
อา
อืม ทักค่ะ
ครับ
สวัสดีวันจันทร์
เฮ้ยเดี๋ยว
สวัสดีวันอังคาร
<laughs> จนถึงวันอาทิตย์
ดอกไม้จนถึงวันอาทิตย์เลย ทุกสีค่ะ
<laughs> โอ้ยเอ๋ย <chuckles> อันนี้เป็นความถนัดนะครับ <laughs> ครับก็ถามลูกต่อครับ ลูกๆมีอะไรฝากถึงผู้ปกครองก่อน มีอะไรบ้าง
ฝากถึงผู้ปกครองนะคะก็ หนูว่าการ support เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะ
ครับ
ก็ support เท่าที่จะทำได้แต่ก็ คืออย่าไปปิดกั้นเขา support ในสิ่งที่คิดว่าสมควรเพราะว่าผู้ปกครองก็คงจะรู้มาก่อนว่าเออแบบนี้ไม่ดีนะอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมว่าลูกยังไม่เคยมีประสบการณ์นั้น
อืม
ครับ
พูดปากเปล่าค่ะจะยังไม่เรียนรู้เท่ากับเผชิญด้วยตัวเอง
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ปล่อยโดยที่ ดูอยู่
อยู่
ประมาณอย่างนี้
ก็อยู่
อืม
ห่างๆห่วงๆ
ยังห่วง
ค่ะ
นะ
ใช่
ๆอา
เออ
ใช่
ๆแล้วมีอะไรที่จะฝากกับรุ่นเดียวกันบ้างลูก
รุ่นเดียวกัน
น้องกว่าก็ได้รุ่น
ๆน้องกว่า
น้องกว่า
เออ
ก็ได้
ก็ได้
เออ
ที่เป็นลูกๆ
อย่างบางทีเราก็ไม่เข้าใจเนาะไม่เข้าใจทำไมผู้ปกครองถึงแบบ คิดแบบนั้นหรือว่าคิดว่าเราจะทำอะไรไม่ดีแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีเจตนาจะทำอะไรไม่ดีเลย
อืมๆ
แค่อยากจะลองทำในสิ่งใหม่ๆที่บางทีโลก social มันเร็วมากข่าวสารที่ได้รับมันไม่จูนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
แล้วก็คิดว่าอธิบายเท่าที่จะทำได้
อืม
ค่อยๆพูดอธิบายร่วมกับ
ให้ผู้ปกครองฟัง
แล้วร่วมกับเรียนรู้ด้วยว่าทำไมผู้ปกครองถึงคิดว่าเรา เป็นแบบนี้
อืม
ทำไมเกิดอะไรขึ้นระหว่าง ระหว่างแบบการ
วิเคราะห์ทั้งสองฝ่าย
พูดคุยใช่ๆประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
นี่เป็นนักวิเคราะห์
เป็นนักวิเคราะห์ไงเออ
<chuckles>
อืมเจรจาเราต้องเจรจาระหว่าง
เราก็ต้องเหมือนกันไงเออเจรจาวิเคราะห์และ
อ
ครอบครัว
เจรจาพูดคุยกัน
า
พยายามทำให้แบบบรรยากาศดูไม่ตึงเครียดอย่างเงี้
เออ
อืมๆๆ
ย
จริงๆการใช้เวลากับครอบครัวเนาะช่วยมากเลย
ลอง ใช่ค่ะบนโต๊ะอาหารนี้ก็ได้ชวน
อา
อืม
คุยว่า เออเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างวัน
ครับ
อืม
นี้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ ก็คิดว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆในบรรยากาศของครอบครัว
ใช่ค่ะ
มันส่งผลถึงทุกอย่างในชีวิตของลูกเลยเนาะใช่ไหมครับตั้งแต่เล็กจนถึงในอนาคตและแม้กระทั่งลูกมีครอบครัวแล้ว
ใช่
ลูกเองก็จะ มีความคิดหรือว่า
อือฮึ
มีสิ่งต่างๆที่แม่หรือครอบครัวได้สอนหรือได้ให้ในสภาวะแวดล้อมต่างๆมาตลอดเนาะ
ใช่ การสื่อสาร
การสื่อสาร
การสื่อสารของคนในครอบครัว
เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่สำคัญ
ใช่ค่ะสำคัญมาก
ใช่ครับ
สำคัญ
สำคัญ
สื่อสาร
มาก
มากแต่ต้องสื่อสารอย่างไรเดี๋ยว
สื่อสารอย่างไรนั่นน่ะสิคะนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ อีกทีนะครับ
EP หน้า
EP นี้อย่างนี้ต้องจองตัว
เออ
ปูมาแล้ว
ต่อ
<chuckles>
<laughs> ครับคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญครับแล้วก็อยากจะให้ ลูกๆนะครับลองเปิดใจนะครับลองคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองดูเพราะ
ใช่ ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจเนาะ
ใช่ครับ
เปิดใจคุยกันเลย
โดยเฉพาะลูกที่เป็นผู้ชาย
ใช่ผู้ชายจะไม่ค่อยพูดค่ะ
<laughs> ผมเป็นผู้ชายจะไม่ค่อยพูดมันมีหลายอย่างที่โอเคไม่ต้องยุ่งหรอกแม่ผมเป็นผู้ชายผมรับผิดชอบได้
อืม เราคิดว่าเราดูแลตัวเองได้แล้วแหละไม่ต้องคุยก็ได้
ใช่เป็นผู้ชายไม่มีปัญหาหรอกมันแมนๆอ่ะมัน เรื่องพวกนี้มัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ต้องมายุ่งอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดยเฉพาะเวลาคุยกับพ่อถ้าเป็นผู้ชายนะก็อย่างที่บอกเนาะครับพี่ตายก็บอกว่าเขาพูดสั้นๆห้วนๆหรือบางทีอาจจะทะเลาะกันด้วยซ้ำนะอันนี้ส่วนตัวผมนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผู้ชายเองก็จำเป็นจะต้องรู้ว่า
อืม
เราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ถูกไหมครับหลายต่อหลายอย่างแม้ว่าเป้าหมายของเราเป็นแบบนี้สุดท้ายแล้วเรามองไปยังไม่ถึงแต่ผู้ปกครองมีประสบการณ์และเอาประสบการณ์มาช่วยที่จะมอง่เป้าหมายที่เราจะไป
อืมๆใช่ ใช พ่อแม่เขาก็จะช่วยเราตลอดทางเดินที่เราจะไปสู่เป้าหมายนั่นแหละ
ใช่ครับนี่คือ สายตาที่มองขาด เนาะมองขาดแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับด้วยความน่าจะเป็นที่มีเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็นมาก มากๆเลยเกือบ 100% เนี่ยนะครับคิดว่าลูกต้องเปิดใจเชื่อบ้างเปิดใจเก็บไว้บ้างและรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดจะทำอย่างนี้แม่บอกอย่างนี้
อือฮึ
เก็บไว้ในใจทดไว้เหมือนตอนเรียนเลขตอนเด็กๆนะครับ <chuckles> 1 บวก 1เป็น2แล้วก็อะไรทดไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับแล้วก็สำหรับผู้ปกครองนะครับคิดว่าอาจจะต้องเรียนรู้อย่างที่พี่ต่ายบอก
ใช่ค่ะ
เรียนรู้ลูกเรียนรู้สังคมเรียนรู้เทคโนโลยีเรียนรู้อะไรต่างๆเพื่อให้แกประหว่างผู้ปกครองกับ
อืม ใช่
ลูกน้อยที่สุด
และเมื่อไหร่ที่เขาเปิดใจถามเปิดใจคุยกับเรา
ครับ
ก็ support สนับสนุนเขา
support และแม้กระทั่งเขาล้ม
อืม
บอกแล้วนะ <chuckles> อันเนี้ยเป็นคำต้องห้ามโอ้โหมันแบบ
อือฮึ คำพูดต้องห้าม อือฮึ
แล้ว จะไม่มีครั้งที่2ที่3ที่คุยต่อไปนะครับ
ค่ะ
ก็
ลูกว่างี้
แม่ว่าไงพ่อว่าไง
อืมอย่างนี้ล่ะค่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรานะครับต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิตนะครับและในครอบครัวก็คงต้องอยู่กันไป
ค่ะ อือฮึใช่แต่ก็บอกไว้ก่อนว่าแต่ละครอบครัวก็จะไม่เหมือนกันเนาะเขาก็จะมีสไตล์การเลี้ยงที่แตกต่างกัน
อย่างนี้ ตลอด ครับ ใช่ครับ
แต่ก็ขอให้เปิดใจคุยกันมากกว่า ค่ะ
ครับก็สุดท้ายครับอยากขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับของทั้งพี่ต่ายน้องอิงด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณนะคะที่มาคุยกับเราในวันนี้
ที่ได้มีโอกาสมีส่วน นะครับได้แบ่งปันให้กับเราและได้เห็นมุมมองหลายต่อหลายอย่างและเชื่อแน่นอนว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังผู้ชม ในช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากสำหรับ
ค่ะ
ผู้ชมหรือผู้ฟังนะครับถ้าเกิดได้มีโอกาสเข้ามาฟังมาชมแล้วมีความคิดเห็น อยากจะแชร์อยากจะพูดคุยสามารถพิมพ์ได้ในช่อง
ค่ะ
ความคิดเห็นนะครับอ๋อในบ้านของผมบ้านของหนูบ้านของแม่ของพ่อเป็นแบบนี้ติ๊ดๆๆเรามาแลกเปลี่ยนกันและเชื่อแน่นอนว่าเราจะได้
ค่ะ
มีประโยชน์มากขึ้นนะครับต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ขอฝากครับติดตามรายการนะครับ Purpose Lab Podcast
ค่ะ อือฮึ
นะครับในช่อง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปว่า TonCedar ก็ได้ครับ TONCEDAR แล้วก็เข้าไปดูใน playlist ของ Purpose Lab Podcast ก็จะมี
ค่ะ
EP หลายๆอย่างที่ให้ติดตามแล้วแต่ว่าเราอยากจะดูอะไรนะครับหัวข้อเกี่ยวข้องกับอะไรและ
ค่ะ และถ้าอยากจะสนับสนุนรายการนะคะ
ครับ
ติดต่อที่ Purpose Lab หรือว่าต้นซีด้าโดยตรงได้เลยค่ะ
ต้นซีด้าครับ <laughs> เรายังต้องการอยู่นะครับเพื่อที่จะได้ขยายสเกลมากยิ่งขึ้นและเป็นประโยชน์ในเรื่องอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับก็สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับผู้สนับสนุนทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณ ทีมงานด้วยนะครับที่มีส่วนช่วยเราอยู่เสมอนะครับต้องขอบคุณและอยากจะลาในวันนี้แค่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ดีค่ะ